สวัสดีครับ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบ กำลังจะไปตลาดอีกแล้วครับ อากาศมันหนาวหนาครับผม เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ ไปเลยนะ
ถึงตลาดแล้วจ้า ไปค่ะ
ไปดูเลยครับ ผักยามตอนเช้าตลาดบ้านแม่บัวนะครับผม นี่ครับผักเยอะเลย ดูสิ เอ้า นี่ครับเห็นไหมครับ
เป็นไงคะตลาดบ้านแม่บัวกว้างใหญ่ ตลาดใหญ่มากค่ะ
ดูสิครับ เอฟ ซี กว้างมากนะครับ อันนี้กระดานนี้ครับผม อันนี้ก็สวนผักนะครับผม ดูสิครับ ผักสดๆทั้งนั้นเลยนะครับผม <laughs> อันนี้ยังล่ะนี่
เห็ด เห็ดฟาง
โอ้ย ดูสิ มันมีอยู่หลายแบบเลยนะครับผม
อ่า อันนี้เห็ดหูหนู
อ่า
อันนี้เห็ดกระด้าง เอาไปซุป
ครับผม <laughs> อันนี้แม่ค้านะครับผม
ค่ะ อันนี้เผือก อันนี้เผือกค่ะ
<laughs> อ่า
อันนี้เผือกใหญ่ อันนี้เผือกเล็ก
ดูสิพี่ขยักมาต่างหากนะครับ
อ่า
ดูสิผักตอนเช้านี่นะ งามงาม
เราจะได้โซนปลากัน
ไป <laughs> เดี๋ยวไปดูแม่โบจะซื้ออะไรเนาะ
เอาอะไรไหมคะ เอาผักบุ้งเราตลาด ก็อยากเนื้อกันเดียว
ดูสิแม่โบจะซื้ออะไร
ผักกาดขาวกับแม่ อันนั้นหัวละสาวบาทหัวละสาวกับมีสามสิบกับมี
อันนี้ก็ผักยี่สิบบาทนะครับผม
ผักกาดขาวเอาไหม
เอา
เอา
พอนั่งผมชอบชอบนั่นแหละกินกับป้านะครับผม ดูนะวันนี้แม่บัวจะซื้อให้ ผู้บ่าวสำหน่อยไอ้อย่างเนาะ อันนี้ปลาโดก เอฟ ซี ดูสิครับ ปลาโดกปลาโดก นี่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 
ค่ะ
ดูนะแม่บัวจะซื้ออะไรซื้อปั้น
ปลาซีพีไปนึ่ง
โอเค เอาเอาตัวหนึ่งเลยจ้า นี่ครับผม
ว่าอะไร
นึ่ง
เอาแต่อันนั้น
เอาแต่ดีออก
มันจะดีออกนะ
นี่ครับครับผม ครับตอนนี้แม่บัวกำลังจะซื้อปลาซีพีนะครับจะไปนึ่งกินนะครับผม นั่นไงแกอยู่ด้านหลังนั่นนะ อันนี้ปลาชอนดูสิครับ แม่ <laughs> พ่อค้าถามมาน่ารักน่ารัก
อันนี้อันนี้
ดูสิกบตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผม
อันนี้ทำแล้ว
อันนี้ทำแล้วโอ้ย หนอ นี่มีปลาช่อน โอ้โห ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เอฟ ซี ดูสิครับผม
อันนี้ปลาดุก มีปลาช่อนเล็ก
โอเคครับไปเลยครับผม
อันนี้ร้านขายเครื่องยำ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับได้ไหมครับ
สวยขึ้นทุกวันเนาะ ไม่สวยหรอก
โอเคครับผม
อันนี้ร้านเจ๊โฮมคนสวยขาย ค่ะ ค่ะ ร้านเจ๊โฮมคนสวยนะคะ
ครับผม
ขาย อ่าไก่
ขายชิ้นส่วนไก่ขาย
ชิ้นส่วนไก่
ขาย
ลูกชิ้น
พี่บัวเรียนคนสวยวันนี้มาเยี่ยมตลาดมาเยี่ยม ร้านสยามไก่สด
จ้า
โอเคนะครับผม ไป
เราจะจูงจักรยานไปไหม
ตลาดจังหวัดสกลนครอากาศอำนวยนะครับผม เอฟ ซี ดูสิครับกว้างมากเลยครับผมอันนี้โป่งนะครับผม
เออ มีกุ้ง มีหมึก มีหมึกอันนี้รส
เกมปลากันนะครับวันนี้
นี่เราจะกินปลากันค่ะวันนี้ อันนี้ร้านเนื้อ
นี่ร้านเนื้อนะครับ
ร้านเนื้อหมู
เนี่ยร้านเนื้อนะครับผมดูสิครับ เอฟ ซี